ไปดูเรื่องราวของฝุ่นดีกว่าเนาะ
ครับ
คือจะบอกว่าโอ้มาตามนัดและอย่างวันนี้สังเกตตามแบบตัวอาคารอะไรต่างๆเนี่ยมองไม่เห็นตึกเลยนะพี่เกณฑ์เออเชื่อว่าในหลายพื้นที่ก็เป็นเหมือนกันนะคะแล้วมันจะแก้ไขได้ยังไงอ่ะก็ในเมื่อยังเจอปัญหาเรื่องของไฟป่าเจอปัญหาเรื่องของเพลิงไหม้อยู่เลยอย่างในพื้นที่ภาคเหนือก็เจอภาคอีสานก็เจอแต่ว่าเนี่ยให้คุณผู้ชมดูอันนี้เป็นภาพมุมสูงนะจับภาพขณะที่เพลิงกำลังไหม้ป่าอยู่ติดกับโรงพยาบาลสวนพยอมสาขาโรงพยาบาลร้อยเอ็ดค่ะเมื่อช่วงเย็นวานนี้ซึ่งป่าแห่งนี้เขาบอกว่ามีพื้นที่กว่าห้าสิบไร่ทีนี้พอไฟมันไหม้ปุ๊บเนี่ยทางรปภของโรงพยาบาลก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดับไฟในทันทีจากนั้นหน่วยรถดับเพลิงเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดแล้วก็รถดับเพลิงอบตดงลานได้ระดมกันเข้าไปในพื้นที่เพื่อดับไฟก็ไปพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้หลายจุดเลยถ้าดูความแรงของเพลิงอยู่ในระดับที่
อืม เออ ครับ อืม อืม ครับ
หนึ่งถึงสอง เจ้าหน้าที่จึงพยายามค่ะที่จะฉีดน้ำเพื่อควบคุมเพลิงให้อยู่ในวงจำกัดแล้วก็ทำแนวกันไฟไม่ให้ลุกลามเข้าโรงพยาบาลใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ทีนี้ทางด้านของรปภนะคะที่เขาเป็นคนแจ้งเหตุอะเนาะเขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้กลิ่นเป็นกลิ่นเหม็นไหม้ออกมาดูก็พบว่าอ้าวมีกลุ่มควันไฟลอยออกมาจากป่าแล้วอยู่ติดกับทางโรงพยาบาลหลายจุดคาดว่าต้องเกิดจากฝีมือมนุษย์แน่ๆที่เข้าไปหารังผึ้งภายในป่าแห่งนี้ค่ะ
ครับ
เราเห็นความผิดปกติจั่งใด
ถูกกลิ่นครับ ก็เลยโทร
อืม
อั่น รถดับเพลิงมาครับ
อืม มันถูกกลิ่นไหม้เลยบ่
ถูกกลิ่นไหม้แล้วก็เป็นควันโขมงอยู่กลางป่านี่ล่ะครับ
อืม อ้อ ๆ
ก็เลยโทรรถ เอิ้นรถมาดับ
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เคยมีไหม้แบบนี้บ่
บ่ครับบ่
อืม แต่ว่าไฟป่าบ่น่าจะแม่นแม่นบ่ ตามที่เราคิด น่าจะเป็นคนจุดแม่นบ่
แม่นครับ น่าจะเป็นคนจุดครับ
อืม
ขยับขึ้นไปดูที่ลำปางกันบ้างมีเผาป่าเหมือนกันคุณผู้ชมภาพที่เห็นเนี่ยคือเขาเรียกว่าโอ้โหนะมัน
โอ้
สว่างไปหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยไฟไหม้ป่าไฟป่าของจริงนะครับแล้วก็แน่นอนว่าหลายคนก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนนะเพราะว่าลามไปจากช่วงของริมถนนในพื้นที่ถนนพหลโยธินลำปางตากช่วงกิโลเมตรที่หกเจ็ดหนึ่งพื้นที่ตำบลนาแส่งอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาเลยเนาะ
ค่ะ มาเลยนะคะรวมไปถึงเบื้องต้นค่ะทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมรถน้ำดับเพลิงของเทศบาลตำบลนาแสงอำเภอเกาะคาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงอีกหลายคันเนี่ยนะคะเร่งเข้ามาฉีดน้ำดับไฟอย่างต่อเนื่องแต่ทีนี้อุปสรรคเนี่ยมันก็มีหลายอย่างเพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นผืนป่าภูเขาสูงชันแล้วก็มันเป็นช่วงกลางคืนด้วยเจ้าหน้าที่จะเข้าไปดับไฟมันก็ยากลำบากซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมไฟได้บางส่วนแล้วก็ไปพบว่าไฟไหม้ผืนป่าได้รับความเสียหายไปไม่น้อยกว่าสามสิบไร่รวมถึงต้องฉีดน้ำควบคุมดับไฟเพื่อไม่ให้ลุกลามขยายวงกว้างออกไปอีกนะคะส่วนสาเหตุเจ้าหน้าที่ก็คาดว่า
เออ อืมอืม
น่าจะมาจากชาวบ้านบางกลุ่มลักลอบเข้าป่าเพื่อที่จะไปหาของป่า แล้วก็เริ่มจุดไฟเผาป่า ซึ่งตอนนี้นะคะในจังหวัดลำปางก็เริ่มมีการทำแบบนี้ในหลายพื้นที่แล้วนะที่เขาเห็นน่ะก็เป็นมาจากฝีมือมนุษย์นี่แหละ
ครับ เออ
เออ
แล้วคุณผู้ชมเราเห็นตอนกลางคืนมันมืดๆไปหมดเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีฝุ่นนะครับนะทั้งกลางวันกลางคืนฝุ่นก็แรงไม่แพ้กันนะครับทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็เพิ่มนะในเรื่องของเที่ยวบินที่จะขึ้นไปดัดแปรสภาพอากาศในช่วงกลางคืนด้วยนะครับเริ่มตั้งแต่คืนที่ผ่านมาบริเวณอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะครับนะช่วงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนถึงเกือบสองทุ่มนะครับก็ขึ้นบินนะใช้เทคนิคสเปรย์น้ำเย็นแล้วก็บริเวณทิศใต้ของอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยใช้การโปรยน้ำแข็งแห้งบดละเอียดนะครับเพื่อลดอุณหภูมิบนชั้นบรรยากาศแล้วก็อุณหภูมิผกผันในการระบายฝุ่นนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย หลักๆพื้นที่เป้าหมายยังคงเป็นพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับแต่ว่าอาจจะเพิ่มปฏิบัติการมากขึ้นในจุดที่มีฝุ่นเกาะตัวนะครับทั้งรอบๆไปนะฮะจนถึงทางอีสานตอนบนด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ฝุ่นเนี่ยเนาะมันคือภัยร้ายที่กระทบกับสุขภาพของพวกเราทุกคนเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ